สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ นะครับ ก็ เป็นข้าราชการบำนาญครูเกษียณมาก็พอสมควรนะครับ ก็ใช้คลิป วิดีโอ เรียกว่า กล้องส่องพระสยามนะครับ คือผม ไม่ใช่สาย ในการขายพระนะครับ แต่ เราจะมาให้ดูพระ ที่ผมสะสม ไว้ตั้งแต่รุ่นปู่แล้วคุณพ่อแล้วก็มารุ่นผมนะครับ แล้วพระที่ได้มาแต่ละองค์นี้ไม่ได้เอามาจากที่แผงพระ หรือพวกเซียนพระเลย คือตั้งแต่สมัยปู่พ่อ ท่านได้มาแล้วก็สะสมไว้ นะครับ แล้วก็ผมมา ไปบูชากับ ชาวบ้าน นะครับ ก็มาดูส่วนมากจะเป็นพระกรุนะครับ ก็ในสยามเลยก็มีหลายจังหวัด แต่เฉพาะโดยจังหวัดสุโขทัยเนี่ย ผมจะมีพระกรุของสุโขทัยเยอะ เพราะผม มาเป็นข้าราชการอยู่ที่นี่ จริงๆแล้วเกิดที่นครสวรรค์โตที่พิษณุโลก ใกล้กับจังหวัดพิจิตรนะครับ แล้วก็กำแพงเพชร เพชรบูรณ์อะไรพวกนี้นะ แล้วทีนี้ก็มาทำงานอยู่ที่นี่ ก็ตั้งแต่แรกจนกระทั่งไปเป็นครูที่กำแพงเพชร แล้วก็ย้ายมามีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย ก็เป็นครูก็รวบรวม ก็ทำงานเกี่ยวกับสอนเด็กมาเป็นครูก็เกือบ40 ปีนะครับ ก็ได้ รู้จัก พรรคพวกเพื่อนฝูงแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ ก็เลย ก็อยากจะเอาพระมาให้ท่านชมกันนะครับ ก็ ไม่ใช่สายขายนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวถ้า อยากจะดูอยากจะชมพระกรุนะครับ ผมจะไม่พูดว่าพระแท้พระเก๊พระปลอมหรือพระ ผมจะไม่คอมเมนต์นะครับ ให้ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านอนุรักษ์ ผู้อนุรักษ์พระนะครับ เดี๋ยวดูว่าพระที่ผมเอาให้ดูเนี่ยมันถึงยุคไหมนะครับ ผมดูแล้วเป็นพระที่ หลายร้อยปีน่าจะถึงยุค แล้วก็เวลาเขาเนื้อระเบิดขึ้นมาเนี่ยเขาจะ เป็นธรรมชาติระเบิดจากข้างในมานะครับ ก็ แล้วเราไม่ได้ไป ซื้อตามแผงหรือจากเซียนพระเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทีละ ทีละองค์ทีละอันนี้วันนี้จะให้ดู พระเกี่ยวกับพระร่วง รางปืนแล้วก็หลังผ้า แล้วก็สองหน้านะครับก็เดี๋ยวจะมีคลิปให้ท่านชมไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็ให้ดูในแผงก่อนนะเดี๋ยวจะให้ดูทีละองค์นะครับเนี่ยฮะ อันนี้ จะให้ดูนะอันนี้เป็นพระ สองหน้านะครับพระร่วงสองหน้า ก็มีอยู่หลายองค์แต่วันนี้ก็เอามาให้ดูอยู่ อันนี้สี่แล้วก็มีอยู่นี่อีกนะครับ อยู่นี่อีกองค์หนึ่งนะครับแล้วก็ นี่อีกสององค์นะครับอันนี้ผมล้างแล้วนะเนี่ยส่วนอันเนี้ยสี่องค์เนี่ยผมก็ล้างแล้วนะครับทีนี้อันนี้จะเป็นพระ หลังลายผ้าอันนี้ล้างแล้วก็ไม่ล้างเพราะ ก็มีพอสมควรนะครับเนี่ยฮะ นี่หลังลายผ้าเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆอีกทีนะ เดี๋ยวกล้องขยายดู อันนี้จะเป็นหลังลายผ้าอันนี้ท่านดูก่อนนะฮะ เนี่ยครับ อันนี้ที่ยังไม่ได้ล้าง ที่สะสมไว้ เนี่ยแล้วก็อันนี้ก็ ผุเป็นบางส่วน นะ ที่ผุจริงๆอ่ะก็มีนะครับแต่ไม่ได้เอามาให้ดู นะครับอันนี้ก็ เอาออกมาตรงนี้ เอาละ ตรงนี้เกิดน้ำ เขาออกมาทางด้านในฮะ ผมเอามาวางไว้ ก็คัดออกมา เมื่อคืนนี้เองนะครับอันนี้เอามาวาง นะครับที่เก็บไว้ในหีบมั่งในลัง แล้วก็ในตู้พลาสติกบ้าง นะครับอันนี้เป็นหลังลายผ้า อันนี้เป็น หลังปืนมีหลายแบบหลาย อันนี้ล้างแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ได้ล้าง นะครับที่อยู่ในหีบตั้งแต่สมัยปู่สมัยคุณพ่อ นะครับเนี่ยครับ เนี่ยผุเดี๋ยวจะให้ดู นะครับแล้วก็มา เนี่ยฮะ ครับอันนี้หลังรางปืนอันนี้เป็นเนื้อชิ้นนะ เดี๋ยวผมจะเอาเนื้อตะกั่ว สนิมแดงให้ดูอีก อันนี้ก็เป็น อันนี้ล้างแล้วพอจริงๆแล้วล้างจะเหมือนองค์นี้นะฮะ นะครับนะ เนี่ย เมื่อก่อนล้างจะดำอย่างเงี้ย แล้วผมไปใส่กรอบ อันนี้ใส่เป็นปีแล้วนะครับปีสองปีละ เขาก็ขึ้นมาเนื้อเขาจะขึ้นมา คราบไขจะขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ก็ สององค์นี้ ผม เอา น้ำยา ล้างห้องน้ำมา แช่ไว้พักหนึ่ง เนี่ยไม่ยอมออกนะครับโดยเฉพาะองค์เนี้ยครับ นะฮะองค์ข้างขวาเนี่ย เอาน้ำยาล้างห้องน้ำแช่แต่ไม่ออกนะครับ อันนี้เป็นหลังรางปืน นะครับมีสององค์ นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ยังไม่ได้ล้าง อันนี้ก็ใช้ที่ดำอย่างเงี้ย ก็ใช้ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับล้าง แล้วก็แต่องค์ขาวๆเนี่ยผมเอา น้ำมันจันทร์นะฮะน้ำมันจันทร์เช็ด นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ แล้วก็มีนี่ นะครับอันเนี้ย ที่ล้างดำๆนี่ฮะ ผมจะให้ดูเลยอันนี้ครับอันนี้เพิ่งล้างได้1 เดือน นะครับจะดำอย่างเงี้ย แต่อันนี้เป็นปีละก็ดำอย่างนี้แหละดำเหมือนองค์เมื่อกี้นะ พอเอามาใส่กรอบไว้นานๆ คราบไข่ก็จะขึ้นมาเองนะครับเนี่ย อย่างนี้ไว้อันนี้น่าจะ หลายปี อันนี้3 4 5 ปีแล้ว นะครับอันนี้ก็ขึ้นมาเหมือนคล้ายๆ จะไป เหมือนเดิมที่อยู่ในกุ นะครับ ผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูเลยนะฮะอันนี้ก็เอามา ใส่กล้องขยายนะครับนี้นะครับเนี่ยดู นะครับอันนี้ดูให้เต็มองค์ก่อน ทำไมถึงเอามาสององค์นี้พร้อมกัน คืออย่างนี้ครับคือการล้างเนี่ย ของผมเนี่ย องค์ขวามือเนี่ย ผมใช้ ขี้ผึ้งนะครับขี้ผึ้งสีปากเนี่ยเช็ด แล้วก็เอาผ้าถูแต่ส่วนองค์นี้ นะครับส่วนองค์นี้นี่ องค์นี้องค์ดำเนี่ยอันนี้จะแช่ใน น้ำยาล้างห้องน้ำแต่องค์นี้นะครับเนี่ยดูครับ แล้วก็ อันนี้จะเห็นเนื้อในหมดเลยเพราะว่าสนิมอะไรต่ออะไรมันจะออกหมดเลย นะครับ อันนี้ก็จะอยู่คราบก็ยังอยู่นะครับเนี่ย นะฮะ เนี่ยครับ สี อันนี้เป็นพระร่วงสองหน้านะครับอ้าวเดี๋ยวให้ดูทีละองค์ชัดๆ เอาองค์ที่ล้าง นะครับอันนี้ เห็นชัดๆเลยเนื้อระเบิดเห็นไหมฮะ นี่ใกล้ๆเลย ครับก็ดูทีละส่วน แล้วก็ประคต นะเข็มขัด ที่รัด นะครับตรงนี้ ก็ คือล้างจนเป็นตุ่มนะครับเป็นเม็ดนะครับ นี่ ก็ ทีนี้พลิกดูอีกด้านหนึ่งอันนี้พระร่วงสองหน้านะครับ เนี่ยครับ อันนี้ใช้น้ำยา ขัดห้องน้ำนะครับ นะฮะ เห็นรอยแตกไหมฮะ แตกทางด้านในมาเลยเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะฮะ นี่ครับ เนี่ยแตก ไม่ใช่เป็นน้ำกรดหรืออะไรนะฮะ ครับ นี่ ตรงนี้ก็เนื้อระเบิด นะครับ ทีนี้ มาดูองค์ที่ อันนี้ล้างด้วย ขี้ผึ้ง เอาขี้ผึ้งเช็ด แล้วก็ใช้แปรงขัดก็ผ้าเช็ดอีกทีอันนี้จะขึ้นสนิมแดงเขายังอยู่เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ อันนี้พระร่วงสองหน้า ยังนิ้วออกมาเป็นนิ้วเลย นะครับอันนี้ดู ผมจะไม่ ชี้ชัด ว่า พระแท้พระเก๊พระปลอมนะครับแต่ผมดูจากลักษณะที่ รู้ประวัติในการเก็บมาตั้งแต่สมัยปู่แล้วคุณพ่อ มาเนี่ย คือนานแล้วนะครับ ถ้าพระอย่างเงี้ยออกมาเนี่ย ก็ไม่น่าจะเป็นพระใหม่เพราะว่าเราใช้ น้ำยาล้างด้วยมือตัวเองนะครับ เอา ทีนี้มาดู หลังลายผ้าบ้าง ครับนี่หลังลายผ้า นะครับอย่างนี้ยังไม่ได้ล้างอะไรที่เขาเป็นอย่างนี้ให้ดูชัดๆอีกทีใกล้ๆเลย นะครับ มือผมก็จะสั่นหน่อย ครับ เนี่ยฮะ ดูนะฮะ เห็นไหมนิ้วเนี่ย นิ้วตรงเนี้ยครับ เนี่ย เป็นรอยแตก นะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ นี่ แล้วสนิมแดงอันนี้เนื้อชินนะเนื้อชินเงินนะ คือทำไม ถึงบอกว่าเป็นเนื้อชินเงินถ้านี้ถ้าขูดอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ถ้าเป็นตะกั่วเนี่ยมันจะติดมาเลยเนี่ยมันไม่ออกนะเนี่ย เสียงดังด้วยเนี่ยครับเนี่ยมันก็จะถ้าเป็นตะกั่วนี่จะติดออกมาเห็นเป็นตะกั่วเลยนะครับ อันนี้ไม่ออกนะครับ เนี่ยถ้าขูดมากๆก็เห็นเนี่ยที่ขาวๆเนี่ยเป็นเงินนะครับ นะคือมีดีบกเยอะนะครับคือการ รอโบราณอะไรอย่างเงี้ยคือผมจะไม่พูดนะฮะเพราะว่ามีหลายสำนักมีหลายอาจารย์ได้พูดไปแล้วว่าการหล่อพระแต่ละยุคแต่ละสมัยเนื้อชินเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยคือผมจะไม่พูดซ้ำ ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชม นะครับว่าพระอย่างเงี้ยก็พิจารณาเอานะครับแต่ผมเก็บไว้นานละนะครับเนี่ยฮะ นะครับอันนี้หลังผ้านะครับเนี่ย นะครับนี่ที่ผมขูดเห็นไหม ถ้าเป็นตะกั่วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูวันหลังนะฮะตะกั่วก็มีนะครับ อย่างนี้จะเป็นเนื้อชินเงินนะครับ อ้าวทีนี้ มาดูที่ล้างบ้าง นี่ผมล้างละ อันนี้ดำปีเลยอันนี้ใช้น้ำยาขัดห้องน้ำคือผม เวลาจะใช้เนี่ย จะเอาไปคล้องคอเนี่ย ผมจะดูเนื้อนะครับดูเนื้อแท้ๆของเขาว่าเป็นยังไงนะมันก็จะออกมาดำเห็นไหมลายแตกออกมา แล้วคือระเบิดเขาจะระเบิดข้างในแล้วก็มีเนื้อส่วนเกิน นะครับอันนี้พระร่วงหลังรายผ้า นะครับเนี่ยฮะ ดูนะฮะ ครับ ทีนี้มาดูหลังรางปืนกันบ้าง อันนี้ผมล้างใช้น้ำยา ขัดห้องน้ำนะฮะผมแช่เลย ก็ได้แค่นี้แหละ ออกขาว ที่เป็นสนิมเป็นอะไรออกหมดเลยนะครับเพราะว่า น้ำยาขัดห้องน้ำนี่เขาจะกัดผิวนะครับบางคนก็บอกว่าเอาอันนี้ล้าง เสียเพราะพระผมมีหลายองค์นะครับผมก็เลยทำได้ อันที่ใช้ก็ เวลาใช้เวลาทำแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะที่ แต่ตอนที่ยังไม่ได้ล้างเนี่ย นี่ครับ อันนี้หลังรางปืนนะ นี่อันนี้ยังไม่ได้ล้างเขาจะเป็นอย่างนี้ฮะ นะครับอันนี้เนื้อชินนะครับเห็นเนื้อระเบิดไหม ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเขาบอกว่าไปใส่น้ำกงน้ำกรดมันถ้าน้ำกรดมันจะไม่เป็นอย่างเงี้ยฮะมันจะไม่ระเบิดตามธรรมชาติ นะครับเนี่ยหลังรางปืน แล้วอีกอย่างหนึ่งผมดูนะพระการหล่อโบราณเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูนะ เนี่ยครับ คล้ายกันแต่ไม่เหมือนเห็นไหม ผมจะให้ดูว่าตรงไหนที่มันไม่เหมือน ดูตรง เอามือก่อนเนี่ยเห็นไหม อันนี้เห็นไหมจะห่าง อันนี้จะองค์ด้านขวานี่ นิ้ว จะเรียวเห็นไหมนี่อยู่ที่การเก็บด้วย แล้วองค์นี้เห็นไหมฮะมีเนื้อเกินมาเนี่ย แต่องค์นี้ไม่มีเนี่ย มันอยู่ที่พิมพ์ด้วยตอนที่งัดออกมาตอนที่ เขาแกะพระออกมาจากบล็อกเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับนะแต่อันนี้ผุนะครับนิ้วเนี่ย นะคล้ายกัน แต่ไม่เหมือนกันเห็นไหมสององค์เนี่ย นะครับอันนี้เป็นหลังรางปืนนะ ถ้าใคร อยากจะดูของจริงอยากจะ สะสมก็พอมีแบ่งให้ได้บ้างนะครับแต่ไม่ใช่สายขายพระ นะครับก็โทรมาพูดมาคุยกันแล้วก็เบอร์ผมอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ก็จะมีเบอร์อยู่ ใต้คลิปวิดีโอนะครับก็จะมีตรงนี้โทรมาพูดมาคุยกันอยากจะมาดู ก็ เรียนเชิญนะฮะมาดูให้ดูได้ครับ เอาอันนี้ พอล้างเสร็จดำๆเมื่อกี้แล้วจะออกมาแบบนี้ครับ นี่เห็นไหม ตอนที่ผมล้างเป็นสีนี้นะฮะ เอาทีละองค์ เนี่ยครับจะเป็นสีดำเห็นไหม เนี่ยอันนี้ล้างมา ก็ประมาณ เดือนสองเดือนละนะครับองค์เนี้ย ครับ พอเอามาทิ้งไว้หลายเดือนเป็นปีเขาจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยไข อันนี้พอ ล้างดำๆก็เอามาใส่กรอบเลยนะครับ ที่ดำๆเนี่ยเขาจะขึ้นมาเองถ้าเป็นพระใหม่เนี่ยผมว่าไอเนี้ยคราบไอ สีเทาเนี่ยที่ขึ้นมาจากเนื้ออีกเนี่ย ถ้าเป็นพระที่ทำใหม่ผมว่ามันไม่ขึ้นนะฮะ อันนี้ขึ้นนะครับ นี่องค์ที่ผมคล้องคออยู่นี่ก็องค์นี้ฮะ นี่องค์นี้ที่คล้องคออยู่ก็ เดี๋ยวจะถอดให้ดู นะครับเนี่ยฮะ เห็นไหม อันนี้ก็ ตกเกือบ2 ปีละที่ออกมาเป็นอย่างนี้นะจริงๆแล้วตอนแรกมัน จะดำ นะครับเนี่ย พระชุดนี้ตอนแรกๆเนี่ยผมเอาน้ำยาล้างห้องน้ำหมดเลยนะที่ผมจะใช้ผมอยากจะดูเนื้อแท้ไง พอนั้นเสร็จแล้วก็เนี่ยเริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นขาวแล้วเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสนิมแดงขึ้นเนี่ยครับ บางองค์ เดี๋ยวองค์ไหนจะให้ดูนะ บางองค์ จะมีคล้ายๆเป็นเพชรนะฮะ เนี่ยครับวบแวบวบแวบเนี่ยนะ เนี่ยถ้าไม่เห็นของจริงแล้วจะเห็นชัดเลย เทเขาแร่ บางคนเขาบอกว่าเป็นพระธาตุนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันผมล้างดำแล้วก็ทีนี้เอาไว้ ก็ให้ลูกมั่งหลานมั่งแฟนมั่งแล้วผมก็คล้องหลายองค์นะครับแล้วก็ใส่อย่างนี้จะเป็น งาแกะของ หลวงพ่อเดิมนะครับ เพราะว่า ปู่ผมพ่อผมอยู่นครสวรรค์ นะครับ มาดูอันนี้ ครับนี่อีก อันนี้ก็เริ่มละอันนี้ก็ประมาณ 4-5 เดือนละนะครับเนี่ยพอล้างแล้วผมก็จะเอามาใส่กรอบ ก็เริ่มขึ้นขาวแล้ว ถ้าของใหม่ ผมว่าเขาไม่ดันจากข้างใน มาข้างนอกได้ฮะ เดี๋ยวดูอันนี้ อีก3องค์นะครับ ดูทีละองค์ อันนี้จะเป็นสองหน้าอันนี้ก็ ผมคล้องนะฮะอันนี้สองหน้านะครับ นี่สองหน้านะนี่ เนี่ยตอนนี้ผุดขึ้นมาเมื่อก่อนมันดำ ปีเลยแล้วพอผมเอา ส่วนมากพระที่ใช้เนี่ยผมจะ เอาน้ำยาล้างห้องน้ำ ขัดเลย ล้างเลยแล้วก็พอหลังจากนั้น ผมได้จาก อาจารย์ผมนะครับบอกว่าจะล้างเนื้อพระไม่ให้ระเบิดเนี่ยตอนนี้องค์นี้รู้สึกจะระเบิดแล้วเห็นไหม ตรงหน้าอกตรงนี้ ก็ให้เอาขี้ผึ้ง นะขี้ผึ้งสีปากเนี่ย ผมก็เอาขี้ผึ้งทา แล้วมันก็ดำ เป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ย นี่อย่างเนี้ย นะครับเนี่ยดำอย่างนี้เลยพอนานๆไป ไข่ด้านในเขาผุดขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูซุ้มกอนะซุ้มกออีกองค์หนึ่งพอนั้นเสร็จผมล้างเสร็จแล้วก็จะขึ้นคราบขาวขึ้นตามซอกแขนน่ะเป็นคล้ายๆใยแมงมุมเป็นขุยขาวขึ้นมาเลย อันนี้ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้นะฮะคืออาจจะพูดผิดไปอะไรไปก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ทางด้านเซียนพระนะครับเพียงแค่ผม สะสมรวบรวมพระไว้ ก็พอสมควรนะครับก็พอดี ได้มรดก นะครับของเก่ามาเนี่ย ครับถ้าใครอยากจะ ชมอยากจะดูอ้อเดี๋ยวมาดูอันนี้ อันนี้ ที่ผมบอกว่า ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำแช่แล้วเขาไม่ออกนะครับอันนี้เขาจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็เอาแปรงสีฟันขัดอีกก็ยังไม่ออกนะครับเนี่ย ทางด้านหลังด้านหน้าเหมือนกันหมดเลย มีสององค์ครับนี่อีกองค์หนึ่งที่ไม่ออกนะ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นหลังรางปืนนะครับพระร่วงหลังรางปืน นะครับเนี่ยครับ เป็นราง ด้านหลังนี่ก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละองค์ถ้าเหมือนกันนี่มัน ผมว่านะมันน่าจะเป็นพระ ที่ รุ่นใหม่ที่เขาหล่อแล้วเขาใช้เหวี่ยงอ่ะ แล้วก็อย่างเช่น ยกตัวอย่างเหมือนเช่นไอ้ ช้อน นะครับ พวกช้อนพวกอะไรนะเขาจะหล่อออกมาจะเหมือนกันหมดเลยพวกแก้วพวกอะไรอย่างเงี้ย นะครับรุ่นสมัยใหม่เนี่ย รุ่นก่อนนั้นเขาแกะออกมาบล็อกออกมาในทั้งที่บล็อกเดียวกันเนี่ยเขายังออกมาไม่เหมือนกันเลยมันมาดูอันเนี้ยนะ อันเนี้ยผุนะครับอันนี้หลังลายผ้านะครับ เนี่ย ถ้าใครอยากจะ ชมอยากจะดู ว่าพระ ยังมี นะครับ นะยังมีอยู่ในจังหวัดสุโขทัยก็เรียนเชิญครับโทรมาพูดมาคุยกับผมครับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์นะครับ เป็นคนนครสวรรค์นะครับ ก็มั่นเขตวิทย์นี่นามสกุลนี้ ก็เยอะนะครับ เป็นทั้งผู้ทงผู้แทนอบต.อะไรเยอะนะครับ ข้าราชการส่วนมากเป็นข้าราชการกันเยอะนะครับ อันนี้ให้ชมกันครับวันนี้ก็ขอฝากไว้กับ นักสะสมพระนะครับถ้าอยากจะเห็นเดี๋ยวมีเบอร์ของผมครับ เบอร์ผมก็ 064-357-5968 นะครับ แล้วก็ โทรมาพูดมาคุยกัน ครับให้ชมกันทีนึงเนี่ยครับ ดูนะฮะเดี๋ยวเอาใกล้ๆเลยครับ นะ ก็ผมไม่ใช่ คนที่ส่องพระเก่งหรือมีอุปกรณ์ในการ ให้ชมพระแบบกันชัดๆอะไรเงี้ยคือไม่ใช่สายนั้นและไม่ใช่ สายขายพระนะครับ ก็อยากจะ เอามาให้กับ คนอนุรักษ์พระก็ ถ้าดูว่าเก่าก็โทรมาพูดมาคุยกันนะครับ นะฮะก็ให้ชมดูนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นพระร่วงนะครับแล้วก็นี่ที่ อยู่ใน สร้อยคือผมเปลี่ยนใช้อยู่เรื่อยฮะเดี๋ยวองค์นู้นมั่งองค์นี้มั่งก็ สะสมไว้ พอสมควรนะครับ เนี่ยครับ แต่ผมชอบเนี่ยองค์เนี้ยโอ้โห สองหน้าองค์เนี้ยครับ สุดยอดเลยแล้วก็เนื้อระเบิดเยอะเลยนะครับองค์เนี้ย แต่ถ้ามา ดูของจริงเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะ เนี่ยครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะฮะ เรียกว่าคลิปกล้องส่องพระสยามนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ